ชิโนตบมาเหตุม you ักกาหนโตมาเหตุมกายอะไบินเนาะอามาเล่หัวปะชาชนุค้มจุดวัดโนตมาเสียยันเาเนี่ยบินเนาะอามาไอ้ว้ก็หลอดเนกอกาวมาดิตรงในทงมันนี่เฮซูชิมาบาลนะสอดทีลงาจอบปเนี่ยทำมือียันเนี่างะเมยไปย่งเฮ้เฮงองนี้เป็นหลอกาวเนี่ยเราตีดิแห้มันอกาวมาไอสกี้เนี่ยจ๊ออไม่สักสิ้นอ่ะแกแค่นี้จอบีเนีอยพี่นต้องมาให้เฮงนี่แกเป็นงานอะไรยาวบินเนาะโอเคฮันนี่ม่ชอบป็นงานอะไรงานนีเราชอบไปชอบกันนั่นเนะอามาเล าบัวบิงาสียานี่ยบีตลตอนสก๊อมาพอมาลานี่บาบี๋อกล้ดาวเพื่อมาสัจิะสักนี่นอามายนี่บาบิชิอ๋นี่ัน้เตองงางมาาเนี่มาเปีตัวบอโอเคนี่อยมาเปีเปีดอเี้ยมเจาวย่างงาเจาเ็อตัวีอมเลกจะบาให้ตุ้มยงแวตกับบงยัตกมาเดผูเฮทชิมมีก็จีตะกากานในาล่มเนี่ยมาต้เนี่มเีะแกเนี่ยเราาริมเล ပြိုတာတတယ်ကိုတက်နေရပြောလေဟာလာ။အိုဟိုတော်ကေဝါရှိပါရှင်။အမလေးအတိခမ်းမစလို့စစ်ကျမစီမှာလည်းတိတ်ခမ်းတော့တိလား။သူစီမှာမအေးမခမ်းကျမစီမှာပဲတိတ်ခမ်း။အာဆမ်အရီ help me i'm not think by the door မလို့ခုနောက်ကငါ့ကိုဆောင်းကန်သွားလဲဆောက်ကောင်မသိပေးသွားပြေတာ။ဒီလငါဆောင်းကန်နေတာမှာ तू ကငါ့ကိုဘလို့တော့တိနေလဲမသိဘူးတော့ငါ့ကို तू ကကန်လိုက်သေးတာ။နတ်တန်မ။ငါဆောင်းကန်လိုက်စမ်းမရှိတော့ငါဂျွန်းဂျွန်းတင်တင်ငါ့ကိုကန်တတ်တာတိလား။ပွဲပြီးကနေတို့ရဲ့ base တေကိုငါရေဝင်ကုလိုက်အောင်မေး။အမလေးရေ तू မကုန်းနေပြီးတော်ကေဝါပြီရှင်။ Victory ။ဟောကျောင်းငါ MVP ရမယ်တင်နေတာ။ Like comment follow and subscribe